เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางคุณกาญจนาแนะนำก่อนว่า
อืม
KTMS ของเราเนี่ยประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้าง
ค่ะเราก็เป็นเอ่อ KTMS เนี่ยเราเป็นธุรกิจให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจรนะคะซึ่งเรามีบริษัทย่อยทั้งหมดสามบริษัทคือ Irving ซึ่ง Irving ก็จะดูแลในเรื่องของระบบออกแบบติดตั้งระบบน้ำผลิตน้ำยาไตเทียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเอ่อ Nephrovision ก็จะเป็นบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็จะมี Medical Vision ที่ทำท่อลมหลักๆธุรกิจหลักๆของเราก็คือ KTMS ก็คือบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยเป็นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะธุรกิจเราทำตั้งแต่ต้นถึงปลายน้ำถ้าเลือก KTMS ในเรื่องของการฟอกเลือดเนี่ยเราพร้อมในทุกๆด้านค่ะ
อืม ค่ะ โอเค ทีนี้สัดส่วนรายได้ของ KTMS ล่ะคะ แบ่งเป็น อ่า ธุรกิจของเราหลักๆ แล้วก็บริษัทย่อยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็รายได้หลักๆก็มาจากการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็บริการติดตั้งระบบน้ำระบบน้ำเสียสำหรับหน่วยไตเทียมรวมถึงการขายน้ำยาไตเทียมอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกลุ่มในเรื่องของการติดตั้งตั้งท่อลมอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือสัดส่วนรายได้ แต่ในภาพ หก เดือนแรกที่ผ่านมานี่ยังเป็นทรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นทรงนี้
อือฮึ อืมอืมค่ะ
ค่ะ
โอเค พูดถึงผลประกอบการในไตรมาสสองหน่อยค่ะ ทางผู้บริหาร อ่า เรามีมุมมองแบบไหน มันควรจะดีกว่านี้ไหม หรือว่า อ่า แบบนี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้แล้ว
เอ่อเราเราคาดว่าในในไตรมาสต่อไปเนี่ยเราคิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าเรามีการเปิดหน่วยไตเทียมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการขยายในส่วนของหน่วยเดิม
อืม
ให้เต็มศักยภาพของคลินิกหรือในหน่วยของโรงพยาบาลให้เต็มเพราะฉะนั้นเรามองว่าในเรื่องของรายได้เนี่ยเราน่าจะดีขึ้น
อืม ค่ะ โอเค ในครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเรามีรายได้แล้วก็กำไรอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คือเอ่อในหก หกเดือนที่ผ่านมานะคะเรามีรายได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาทนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากหกเดือนในปีสองพันยี่สิบสามอ่ะจำนวน ห้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนะคะคือคิดเป็นเพิ่มขึ้นคือ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม อ่า โอเค ส่วนกำไรนี่โตค่อนข้างโดดเด่นอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะเมื่อเทียบกับปีหกเดือนปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เราได้อยู่ที่ แปดจุดสี่หก ล้านบาทนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากเอ่อหกเดือนปีที่แล้วอยู่ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะเออ สองจุดสามหก ล้านบาท
ค่ะ
ก็คิดเป็น สามสิบแปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า โอเค ในส่วนของ อ่า ปริมาณหรือว่าอัตราการครองเตียงในครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่ออัตราการครองเตียงในครึ่งปีแรกตั้งแต่เราเปิดมาอยู่แล้วแหละอัตราการครอง
อืม
ครองเตียงของเราเนี่ยก็คือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพในทุกๆที่นะคะยกเว้นหน่วยใหม่ๆซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่นาน
อืม
สองสาม เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเทียบกับจำนวนเตียงที่เปิดเนี่ยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพค่ะ
อืม ค่ะค่ะในการให้บริการของเรานี่เราเป็น outsource เป็น stand alone ของเราหรือว่าเราให้บริการแบบไหนบ้างคะ
คือคือณปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งสองรูปแบบนะคะก็คือแบบเป็นแบบ
ค่ะ
outsource แล้วก็แบบ stand alone เป็นของเราด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ที่สามสิบสี่สาขานะคะมีเครื่องไตเทียมอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเครื่องค่ะ
ค่ะ อืม อืมเยอะเหมือนกันเอ่อในตลาดนี่การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะคุณการ
เอ่อการแข่งขันเนี่ยก็ก็มองว่าตลาดนี้ก็ยังคง เอ่อมีทั้ง demand และ supply ที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่หมายถึงว่าเอ่อ KTMS ก็เป็นเหมือนคนที่ให้บริการแล้วก็ สามารถตอบโจทย์เอ่อเหมือนลูกค้านะคะหรือกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยที่จะมองเราให้มาเป็นตัวเลือกที่จะเอ่อเลือกเราเข้าไปเป็นผู้ให้บริการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ย KTMS เนี่ยก็คงจะเป็น หน่วยไตเทียมที่ มีการเจริญเติบโตมากที่สุดณเวลานี้ค่ะ
อืมค่ะโอเคพูดถึงในแง่ของงบประมาณรัฐหน่อยค่ะเราเรามีการคิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของการที่เราเอ่อมีมีงบรัฐเข้ามาอุดหนุนเรา
เออจริงๆเอ่องบทั้งทั้งปีเนี่ยเอ่อ market share ที่ที่เรารับอยู่ทุกวันนี้ก็จะประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะซึ่งยังยังสามารถที่จะเติบโตได้อีกในในเรื่องของภาคงบที่โรงพยาบาลเอ่อที่รัฐให้มา
ค่ะ อืม
ซึ่งปีปีนึงก็น่าจะเป็นหมื่นล้าน นะคะ
อืมอืมอืมค่ะ
ที่ที่ที่ให้มาในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะค่ะเอ๊ะอย่างนี้ในการที่ตอนนี้เรามีการเอ่อมีรัฐบาลมีผู้นำคนใหม่เข้ามาอย่างนี้เรากังวลไหมว่างบรัฐมันจะชะลอไปหรือว่าจะมีผลต่อธุรกิจเอ่อในเรื่องของตัวสาธารณสุขหรือว่าการแพทย์มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ คือถ้าถ้าในมองในเรื่องของการแพทย์เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ที่รัฐจะต้องมาปรับหรือลดลงคิดว่าเช่นนั้นนะคะเพราะว่ามันคือการรักษา
อืม อืม
มันคือชีวิตคนคิดว่าในเรื่องที่คนไข้ยังต้องมีบริการนี้อยู่ถ้าคือคนไข้ฟอกเลือดจะไม่เหมือนการรักษาอย่างอื่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ฟอกเลือดก็คือเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่างบที่ยังตั้งไว้เนี่ยคิดว่ายังต้องมี
อืม
แต่ว่าในเรื่องของเพิ่มขึ้นอาจจะยัง คาดเดาไม่ได้แต่คิดว่าถ้าเท่าเดิมเนี่ยมันยังยังจะได้อยู่และไม่มีลดลงประมาณนี้ค่ะ
อืมเราเรายังมองว่ายังไงก็ต้องมีถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
อืมอืม ค่ะ ในแง่ของเอ่อจำนวนผู้ป่วยเนี่ยค่ะฉายภาพหน่อยว่าแต่ละปีนี้การเติบโตของจำนวนเอ่อผู้ที่มาเอ่อรับรักษานี่มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ก็มองว่าในการเจริญเติบโตในส่วนของคนไข้เนี่ยคิดทุกๆปีเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ในปีนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยที่รัฐเนี่ยให้นโยบายในเรื่องของการ ฟอกเลือดได้เลย โดยไม่ต้องไปสามารถเลือกวิธีได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการฟอกเลือดเนี่ยทำให้มีการเพิ่มขึ้นเนี่ย ต่อเนื่อง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะณปัจจุบันเองถ้าถามแบบตรงๆ
ค่ะ
KTMS นี่เรามีหน่วยบริการไตเทียมบริการนี่เพียงพอแล้วหรือยังหรือว่าเรามองว่าต้องขยายอีกแบบไหนอย่างไรในอนาคต
คือในณปัจจุบันเนี่ยอย่างตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะเพราะว่าเรียกโดนเรียกตัวด่วนมา
ค่ะ
ก็คือว่ายังมีบางโรงพยาบาลซึ่ง อยู่ห่างไกลดีกว่าว่าคนไข้เนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ในเมืองอย่างเดียวซึ่งณปัจจุบันในในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยคนไข้ก็ยังขาดแคลนในเรื่องของการเดินทางก็ตามต่างๆซึ่งทำให้เขาไม่สะดวกเลยแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพราะนั้นเนี่ยถามว่ายังมีอีกไหมที่จะต้องเพิ่มเนี่ยต้องตอบว่ายังมีอีกมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเรียกว่าเอาบริการไปใกล้ผู้ป่วยให้มากที่สุดนะคะค่ะ
อืม ค่ะค่ะเป้าหมายของ KTMS เองเราตั้งเป้าที่จะมีศูนย์บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยเพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้ว location ที่เราอยากจะไปเป็นเอ่อจุดไหนอย่างไรคะ
คือคือต้องพูดว่าในสามปีเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าต่อปีว่าเราจะต้องเพิ่มขึ้นในสามปีนี้นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เนี่ย อาจจะยังเหมือนระบุชัดเจนไม่ได้แต่ว่าเราต้องไปในพื้นที่ที่อย่างที่เรียนไปก็คือห่างไกลคนไข้ไม่ต้องเดินทาง
อืม
ตรงไหนที่คนไข้สะดวกเกิด KTMS เข้าไปบริการถึงที่ประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะโอเคทีนี้พูดถึงในเรื่องของต้นทุนหน่อยค่ะเรามองต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าถ้าพูดถึงในในธุรกิจเราอะนะคะในส่วนของต้นทุนเนี่ย ก็ในส่วนของ KTMS เนี่ยก็จะต้นทุนรวมอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และในส่วนของระบบน้ำแล้วก็น้ำยาไตเทียมก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของท่อลมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ
อืมค่ะในช่วงที่เหลือจะมีแผนการขยายธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
ก็ตั้งเป้าว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะมีแผนที่ขยายหน่วยอีกประมาณ สามถึงสี่ แห่งนะคะ ใดๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อื่นๆด้วยนะคะแต่เป้าที่เรามองไว้เนี่ยน่าจะมี
อืม
สามถึงสี่ แห่ง
อืมค่ะ
ซึ่ง อาจจะทันหรือไม่ทันเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่ายังไง สามถึงสี่ แห่งเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะแต่ละสาขาใช้งบลงทุนเยอะไหมคะ
คือต้องต้องเรียนว่าแต่ละสาขานี่แตกต่างกัน
ค่ะ
อาจจะเพราะว่าแล้วแต่สถานที่หรือเรื่องของการก่อสร้างอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็จำนวนของเตียงที่เราลงด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยงบลงทุนในแต่ละที่ไม่ไม่เท่ากันเลย
อืม ค่ะ เราเราเตรียมงบลงทุนไว้ประมาณเท่าไหร่คะโดยรวมแล้ว
ค่ะทั้งปีนี้เราเตรียมไว้อยู่ที่สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบล้านนะคะรวมถึงเราจะสร้างน้ำยาโรงงานน้ำยาไตเทียมแห่งใหม่ของเราด้วยนะคะ
อืม อืม เอ๊ะปัจจุบันปัจจุบันความคืบหน้าตัวโรงงานน้ำยาไตเทียมเป็นอย่างไรบ้างคะ
เอ่อณปัจจุบันกำลังอยู่ใน process ของการขออนุญาตนะคะซึ่งอาจจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ช่วงปลายปีหรือหรือต้นปีหน้าประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ช่วยเอ่อฉายภาพหน่อยได้ไหมว่าถ้าโรงงานนี้สำเร็จนะมันจะช่วย KTMS ให้เป็นแบบใดบ้าง
ค่ะก็ KTMS ก็จะสามารถผลิตน้ำยาไตเทียมเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณสามเท่าจากเดิมนะคะปัจจุบันเนี่ยเราเราผลิตอยู่ที่ประมาณแสนกว่าแกลลอนต่อเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราคาดว่าหลังจากที่โรงงานเนี้ย เสร็จเรียบร้อยจะสามารถผลิตน้ำยาไตเทียมได้ประมาณสามแสนแกลลอนต่อปีเอ้ยต่อเดือนนะคะซึ่งก็จะสามารถ support ในส่วนของลูกค้าอื่นและลูกค้าของ KTMS เองนะคะที่ต้องการใช้น้ำยาไตเทียมซึ่งก็มีอัตราการเติบโตของผู้ป่วยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ก็คาดว่าตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ เพิ่มโอกาสการขายเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้
ค่ะ
KTMS เอ่อ เออร์วิงเนี่ยก็ผลิตน้ำยาแทบจะไม่ทันนะคะตอนนี้ ต้องต้องรีบ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวจำนวนผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เป้าหมายในปีนี้ค่ะ ขอให้ทางคุณการย้ำหน่อยว่าเรามองเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้างปีนี้
ค่ะคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือแน่นอนเราขยายหน่วยไตเทียมแล้วก็ให้ ที่ที่ที่เคยพูดไว้คือเราอยากจะมีเป้าก็คือหกร้อยล้านนะคะรายได้ในปีนี้นะคะทางกลุ่มของเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าเรา จะน่าจะถึงในส่วนเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ก็ฝากท่านนักลงทุนนะคะก็คือธุรกิจของเราเป็นธุรกิจด้านสุขภาพนะคะสุขภาพของ ในเรื่องของการฟอกเลือดซึ่งคนไข้ก็จะต้องฟอกตลอดไม่สามารถฟอกได้หมายถึงว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต่อเนื่องเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าเหตุการณ์อะไร ก็ไม่สามารถให้เราเอ่อรายได้ของเราก็ยังคงรันตลอดเวลานะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการได้ช่วยเหลือคนไข้โรคไตด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าอีกอันนึงก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะกระทบเราอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเราเป็นเรื่องของการจำเป็นในเรื่องของความจำเป็นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีอนาคตก็ฝากท่านนักลงทุนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะ ที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล mai ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ